เอาครับ ขอต่องวดกับย่าสมรอีกครับ 8 นาทีต่อไปนี้นะครับเนาะ ขอเลยล่ะครับ บ่ได้ว่าแนวอื่นครับ เพราะว่า ขอนำเพิ่นได้เด้อครับเนาะ มาขอนำเพิ่น ได้ 15 ครับ ได้ 15 บาทนี้ 7 กับ 5 ตัวเดียวกันครับ 7 กับ 1 ตัวเดียวกันครับ บาทนี้ ผมเลยเอา 75 ครับ ตัวหนึ่งครับ มีสองตัวครับ แต่ว่าผมก็ได้ส่งหลายอยู่นี่นะครับ เลขนี่ได้ทายหลายอยู่ครับเนาะ ผมก็ได้ส่งหลายอยู่ครับ เข้าเต็มๆ เลยครับ บนครับ บนครับ ที่นี่ขอต่องวดครับ ขอต่องวดเบิ่งเด้อครับ ขอต่องวด นี่แหละครับ ขอต่องวดครับ ขอต่องวดครับ 927 92 27 97 ครับ ย่าสมรครับ ส่งท้ายปีเก่าครับ เบิ่งนะครับเด้อ ปาดครับ ขอต่องวดกับย่าสมรเพิ่นให้ นี่แหละครับ เพิ่นให้ส่งท้ายปีเก่าครับ อย่าลืมนะครับเนาะ เดี๋ยวออกไปถ่ายทอดสดข้างนอกครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ อย่าอดใจรอครับ อดใจรอครับ ก็ตัวนี้ตัวหนึ่งครับ นี่ครับ ผมถ่ายครับ มื้อนั้นผมก็มา ผมถ่ายนี่ครับ นี่ครับ นี่ ใช่ล่ะ ใช่ล่ะครับ นี่ เนี่ยครับ เนี่ย เลขสามตัวมันอยู่นี่ <laughs> 573 ครับ ผมก็ถ่ายอยู่ตลอดนี่ครับ 573 อยู่นี่ครับ นี่นะครับ มาขอนำย่าสมรนี่ครับ ธูป อ่ะ ดูธูปครับ ดูธูปครับ อ่ะ อย่าลืมนะครับ ขอต่องวดกันเลย ย่าไม่ว่าครับ นี่นะครับ ขอต่องวดกันเลย โชคหมานบ่น้อครับ ซอยอาจารย์ซ่อมรถเด้อ แต่ว่าเลขชุดนี้อาจารย์ก็มันหลายนะครับ แล้วก็ผู้นั้นพามาขอ ผู้นี้มาขอ อาจารย์ก็ค่อยเติมไปเรื่อยๆ ครับ เติมไปเรื่อยก็ได้ลงไปอยู่ดอกครับ ได้ลงไปอยู่ เพราะว่ามันเลขอยู่นี่ มันบ่มีหลายอาจารย์เนาะครับ ก็มีแต่อาจารย์ ก็มีแต่ผมกับอาจารย์เบิร์ดครับ มีแต่ผมกับอาจารย์เบิร์ดเท่านั้นแหละครับ มีแต่ผมกับอาจารย์นิรุตครับ มีสองอาจารย์ครับ นี่นะครับ ย่ามันให้ตรงๆ ครับ ย่ามันให้ตรงๆ ครับ ย่าให้ตรงๆ ครับ มึงนะครับ มึงนะครับ ย่าให้ตรงๆ ครับ ครับ ย่าให้ตรงๆ ครับ เห็นบ่น้อครับ พุ่นน่ะ งามบ่ครับ ย่าครับ พาย่างเบิ่งก็ได้ครับ พาย่างเบิ่งสุดย่าครับ จั่งกลับขึ้นมาเบิ่งแนวทางใหม่ครับ บ่มีหยังนะครับ นี่นะครับ เบิ่งเด้อครับเด้อ โอ้ มีหอด ผมพาเบิ่งทุกอย่างครับ มีหอดปิ่นปักผมครับ โอ้ย ปิ่นปักผม มีทองเหลี่ยมยบยบครับ เอา นี่นะครับ นี่นะครับเด้อ มื้อนั้นผมว่าสินอนครับ เพิ่นเขาเจ้าว่า ให้พามา ให้ไปจุดธูปขอเลขนำย่าให้แหน่ว่าซั่น มันเคยเข้าว่าซั่น ผมก็เลยมาจุดครับ เบิ่งครับ เบิ่งกระดานครับ นี่แหละครับ เบิ่งเอาครับบาดนี้ เด้อ โยมเฮาสู่คู่สู่คน โอ้ยครับ พุ้นน่ะ พวงมาลัยเนาะ ไปเบิ่งชุดงามย่าครับ เอ้ย แมวก็เต็มพึดเลยครับ แมวก็ได้ แมวก็บ่ไปไสมาไส เต็มที่เลยนำพ่อครับ คักหลายบ่ลูกพุ้นน่ะ แมวหลายนะครับ แมวเป็นร้อยครับอยู่นี่ หาแนวกินให้มันกินบ่ไหวแล้วครับ มึงเด้อครับเด้อ พุ้นล่ะครับ ชุดย่างามครับ เขาเจ้าถืกเลขถืกเบอร์ เขาเจ้าก็เอามาถวายครับ เขาเจ้าได้แนวทาง เขาเจ้าก็เอามาถวายครับ โทร 061-082-7735 คือเก่านะครับ 061-082-7735 คือเก่านะครับ เบอร์โทรครับ อาจารย์วัดดงนาเพลิน หรือว่าช่องดงนาเพลินนี่ อันเดียวกันนะครับ อาจารย์วัดดงนาเพลิน หรือว่าช่องดงนาเพลินนี่เป็นอันเดียวกันนะครับ ครับ ไปเบิ่งทางนั้นครับ ไปเบิ่งย่าทางนั้นครับ โอ้ย ย่าผู้งามครับ ย่องเอาครับ ย่องเอาครับ <laughs> เพิ่นได้ใส่ตรงๆ ย่องเอาเลยครับ นี่ครับ พูดดู โอ้ย เป็นตานั่งเล่นดีเนาะครับ ทางเทิงครับ บ่กล้าดอกหว่าครับ ย้าน ซูมลงมาเบิ่งได้บ่นอ อู้ย ได้อยู่ครับ พุ้นน่ะครับ พุ้นน่ะ เป็นตาคือไปนั่งเล่นดีนะครับ ต้นใหญ่ใหญ่อีหลีดีครับ พุ้นน่ะ เบิ่งนะครับเด้อ บ่อนต้นน้อยๆ เด้อครับ ได้เฮ็ดเป็นคลิปบ่ครับ ถ่ายทอดสดบ่ได้เลยครับ ถ่ายทอดสดบ่ได้เลยครับ ต้องไปถ่ายทอดสดทางนอกเบิ่งครับ เอ้า พุ้นนะครับ เอา คือบ่ลงเนาะบาดนี้ครับ อ่ะ ลงแล้วครับ นะครับ อ่ะ ลงนู่นแล้วครับ <laughs> หมาครับ หมาแมว บริการครับ บริการ <laughs> เพิ่นจัดให้เราบริการ นี่แหละครับ ตัวผมถ่ายไว้ประจำครับนี่ ผมไปถ่ายเบิ่งประจำ ประจำเลขแนวทางตัวนี้ครับ เอ้า มาดูบาดนี้ครับ มานั่งลงหม่องเก่าครับ นั่งลงหม่องเก่า แว่นตาก็สิเหี่ย แว่นตาก็ขาหัก ว่าแว่นตา นี่แหละครับ นี่แหละครับ เนาะ เดี๋ยวมาขอนำย่าครับ นึกว่าจะพักผ่อนครับ มีญาติโยมเพิ่นมาโทรมาบอกว่าให้ไปขอแนวทางนำย่าครับ ผมก็ลงอยู่นี่แหละครับ มื้อนั้นผมก็ถ่ายทอดสดอยู่นี่แหละครับ มื้อมาจุดครับ ทำถ่ายทอดสดในวงเวียนอยู่ผู้เดียวครับ นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ ขอต่องวดก็มีแล้วนะครับ เป็นบุญเป็นกุศลของญาติโยมนะครับเนาะ เห็นวัดที่นั่นครับ นี่นะครับ ต้นไม้ไงเบิ่งนะครับเด้อ อ่ะ เดี๋ยวพาเบิ่งแนวทาง อ่ะ นี่แหละครับ ธูปครับ ขอนำย่ามื้อนี้เบิ่งเอาเด้อ นี่ครับ เป็นตัวไหนครับ เบิ่งเอาครับ เออ นี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มันถ่ายทอดสดบ่ได้ก็ได้เฮ็ดคลิปครับ นี่นะครับ ยาครับ เอา นี่นะครับ เบิ่งครับบาดนี้ ขอต่องวดครับ ขอต่องวดนะครับ เบิ่งนะครับเด้อ รัฐบาลไทยครับ บ่มีบ่ฮานอยใส่ครับ เอารัฐบาลไทยไปเลยครับ เอารัฐบาลไทยไปเลยครับ ขอต่องวดเอารัฐบาลไทยไปเลยครับ นั่นแหละครับ เพิ่นให้วันที่ 16/12/66 ครับ ย่าให้มาเต็มๆ เข้าตรงๆ ครับ อย่าลืมนะครับ นี่นะครับ ชอบบ่ครับ เขียนไว้นะครับ มันสิลืมอยู่ครับ คันบ่เขียนไว้ บ่จดไว้ ลืมอีกแท้ๆ ผมว่า ลืมอีกเลยครับ นี่นะครับ เขียนไว้ครับ ขอต่องวดกับย่าสมร ย่าสมรครับ ขอต่องวดเลยครับ นี่นะครับ เบิ่งก่อนนะครับ ขอต่องวดเลยครับ ทั้งไทยนะครับ รัฐบาลไทยต่อทั้งใต้ครับ ทั้งใต้ว่าทั้งเทิงนะครับ ทั้งเทิงเพิ่นให้มาแล้วครับ ANA ครับ เพิ่นว่า ENA คือ ANA แล้วครับ เบิ่งก่อนนะครับเด้อ รวยทั้งนั้น รวย รวย รวย